ข้าวเย็นที่เหลือ เดี๋ยวเอาไปทิ้งนะคะ เดี๋ยวเราไปตากกันนะคะ ถ้าเราไม่มีหาถาดอะไรก็ได้ค่ะ ถ้ามีกระด้งเอากระด้งตากนะคะ นี่วันนี้เราทำเป็นอัญชัน เราก็เอาข้าวเหนียวตากนี้แดดกำลังดี ข้าวพอง ข้าวทอดข้าวพองนะคะ เป็นข้าวเจ้าหรือว่าข้าวเหนียว ที่เราเหลือเราก็มาตักนะ แล้วก็มีอีกแบบหนึ่ง แบบที่เราก็สีคำคามฟ้าคำคาม อันนี้ไม่ได้บีบมะนาว มันก็จะเป็นสีคำคาม ถ้าเราบีบมะนาวก็เป็นสีม่วง เอาไปตากแดดกันนะคะ ตากแดดทิ้งไว้แบบนี้นะคะ เดี๋ยวเย็นๆก็แห้งแล้ว แดดจัดๆสัก10 ชั่วโมง ให้แห้งกรอบ แล้วเราก็จะนำไปทอดกันนะคะ แล้วนะคะ ข้าวเย็นที่เราเหลือ เอามาตากแดด แล้วก็นำมาทอดเป็นอาหารว่างค่ะ ข้าวพองอาหารว่างนะคะ จะทานแบบนี้หรือจิ้มกับน้ำตาลปี๊บก็อร่อยนะคะ ลองดูค่ะ ขนมโบราณ